ดี เอ็น เอ ว่าไม่มี ดี เอ็น เอ เขาแต่มี ดี เอ็น เอ ป้าป้าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ก็จริงๆไม่ก็สำหรับป้าก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะป้าก็ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาหรืออะไรป้าอยู่กับน้องวันที่เกิดเหตุทุกอย่างเพราะป้าก็ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาหรืออะไร ป้าอยู่กับน้องวันที่เกิดเหตุทุกอย่าง
เขาอาจจะ
ก็ ก็เห็นทั้งสองครั้งพอ ก็ไม่คิดอะไรเนาะเพราะว่าไม่มีอะไร ไม่มีคนแปลกหน้าไม่มีอะไรเข้ามาป้วนเปี้ยนแถวบ้าน
ทำบุญแล้วก็ เก็บส่วนหนึ่งไว้นะครับเก็บส่วนหนึ่งไว้เป็นทุนเล่าเรียนของพี่สาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ร่วมทำบุญ เงินทำบุญทุกบาททุกสตางค์นะครับ พ่อกับแม่ ก็จะเอาไปทำบุญนะครับเอาไปทำบุญ ให้ท่านที่ ทำบุญมาสบายใจได้นะครับสบายใจได้ว่า เราทำบุญไปแล้วเราทำบุญไปแล้วเนี่ย เงินนั้นจะ มีคุณค่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านให้ส่งให้มานะครับ
เจอน้องเลยเหลือนะ เจอแล้ว จะเป็นไงล่ะโอเสียชีวิตแล้ว หลายคำขานั้นไป คำที่เอาละ ผิดหวัง
อืม
แล้วผมลงมานะ
อืม
วิทยาตัวนั้นแล้วนี่ผมฟังเขาพูดกันแล้วนี่ผม บ่สบายใจเพราะนั้นล่ะกลางคืนเนาะมันเขากระดับเม็ดเขากระดับเม็ดนะ
ใส่โม่ง
ครับ เขาก็อันผิดใจเพราะไปในนี้เสียบ้านที่ใจก็ว่าธรรมดา มันเป็นไปแล้ว แล้วก็เลี้ยวไปนะ
นั้นคนนั้นพูดแบบมีอารมณ์ไหมมีอารมณ์ไหมแบบดูดูตกใจไหมหรือว่าดูแบบ เฮ้ยทำไมน้องตายใครทำหรือว่ายังไง
จับหลานชมพู่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็น
มันเขารู้น้ำกันหมดนั่นแหละแล้วก็ มีแม่นดอกผู้เดียวล้วนๆเถอะ ผู้ร้ายก็ต้องมีครูละ
ต้องมีคนอื่นด้วยที่รู้
ครับ ครับ ต้องมีครูมี สองหรือสามไปละ